สวีดัสสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็จะพานักเรียนมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดสี่ นั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าหาความยาวของเส้นรอบวงของวงกลมโดยกำหนดพายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เนื่องจากวงกลมนะคะมีรัศมียาว หกสิบสาม เซนติเมตร ความยาวของเส้นรอบวงก็คือ สอง พาย อาร์ ก็แทนค่าลงไปในสูตรได้เลยนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น สามร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตรนั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ข้อสองเลย วงกลมมีรัศมี ยี่สิบแปด เมตรนะคะ ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย อาร์ แทนตัวเลขลงไปในสูตรก็จะได้ สอง คูณด้วย ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณด้วยรัศมีตรงนี้เป็น สิบสี่ นั่นเองนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ แปดสิบแปด เซนติเมตรนั่นเองค่ะ มาดูข้อสองใหญ่กันบ้างนะคะ ข้อสองใหญ่เขาบอกว่าหาความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม โดยกำหนดพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ รัศมีมีความยาว แปด เซนติเมตรนะคะ เขียนสูตรลงไปนะคะ ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย อาร์ แทนค่าลงไปในสูตรได้เลย ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบจุดสองสี่ เซนติเมตรค่ะ มาต่อกันที่ข้อสองเลยนะคะ วงกลมมีรัศมีเท่ากับ ยี่สิบสี่ หาร สอง เท่ากับ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ จากสูตรการหาความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย อาร์ แทนค่าลงไปในสูตรได้เลย ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดสามหก เซนติเมตรนั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ข้อสามใหญ่นะคะ เขาบอกว่าแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อหนึ่งนะคะ วงกลมที่มีรัศมียาว สามสิบห้า เซนติเมตร มีเส้นรอบวงยาวเท่าใด เขียนสูตรลงไปก่อนเลยนะคะ แทนค่าตัวเลขลงไปในสูตรนะคะ โดยข้อนี้นะคะ ครูจะให้พายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ ดังนั้นนะคะ วงกลมนี้มีเส้นรอบวงเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ มาต่อกันที่ข้อสองเลยนะคะ วงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว ห้า เมตร มีเส้นรอบวงยาวเท่าใด ข้อนี้เขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางมานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาหารัศมีก่อนก็คือเอาเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ตั้งหารด้วย สอง นั่นเองก็จะเท่ากับ สองจุดห้า นะคะ เอาเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ ห้า นะคะ ตั้งไว้หารด้วย สอง ก็จะได้เท่ากับ สองจุดห้า เมตรนะคะ จากสูตรการหาความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย อาร์ แทนค่าตัวเลขลงไปในสูตรได้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ วงกลมมีเส้นรอบวงเท่ากับ สิบห้าจุดเจ็ด เมตรนะคะ มาต่อกันที่ข้อสามนะคะ วงกลมวงหนึ่งมีเส้นรอบวงยาว ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง เมตร วงกลมนี้มีรัศมียาวเท่าใด ข้อนี้เขาถามกลับกันนะคะ ก็คือให้ความยาวของเส้นรอบวงมา เสร็จแล้วให้นักเรียนหารัศมี จากสูตรความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย อาร์ จะได้นักเรียนก็แทนความยาวของเส้นรอบวงนะคะ ก็คือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง เท่ากับ สอง คูณด้วยพายคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย r ก็คือสิ่งที่เราไม่รู้ก็คือรัศมีนะคะ ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามหานั่นเองนะคะ เราก็ติดเป็นตัวตัวแปรไว้เลยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง เท่ากับ หกจุดสองแปด นะคะ ก็คือเอา สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ คูณ สอง นั่นเองนะคะ ก็จะได้ หกจุดสองแปด คูณด้วยรัศมีคือ r จากนั้นให้นักเรียนย้ายข้างสมการ ก็จะได้ r เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง นะคะ ตรงนี้นะคะ หกจุดสองแปด นะคะ จากที่มันคูณ r อยู่นะคะ เราย้ายข้างสมการนะคะ จากคูณก็จะกลายเป็นหารนั่นเองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ เมตรนั่นเองนะคะ ข้อนี้ครูเขียนตอบเป็นตัวเลขไทยเลยนะคะ เพราะว่าเส้นบรรทัดมันไม่พอแล้ว มาดูข้อที่สี่ต่อเลยนะคะ วงกลมวงหนึ่งมีเส้นรอบวงยาว เจ็ดสิบแปดจุดห้า เซนติเมตร วงกลมนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่าใด ข้อที่แล้วเขาถามหารัศมีใช่ไหมคะ ข้อนี้ถามหาเส้นผ่านศูนย์กลาง จากความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย r แทนตัวเลขลงไปในสูตรก็จะได้ ความยาวของเส้นรอบวงนะคะ ก็คือ เจ็ดสิบแปดจุดห้า นั่นเองนะคะ เท่ากับ สอง คูณด้วย สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย r ก็คือสิ่งที่เราไม่รู้นั่นเองนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เอา สอง คูณด้วย สามจุดหนึ่งสี่ ก็จะได้ หกจุดสองแปด คูณ r จากนั้นก็ย้ายข้างสมการนะคะ จะได้ผลลัพธ์ก็คือ สิบสองจุดห้า นั่นเองนะคะ จะได้เส้นผ่านศูนย์กลางยาว เนื่องจากรัศมีเป็นสอง อ่า เป็นครึ่งหนึ่งของ อ่า เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ เราก็จะหาเส้นผ่านศูนย์กลางโดยเอารัศมีนะคะ คูณด้วยสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน ทำถูกกันไหมคะ สำหรับคนที่ทำถูกนะคะ ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ แต่คนที่ทำผิดนะคะ เดี๋ยวเอาไว้แก้มือใหม่แบบฝึกหัดหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ